เพชรเกษมกันนะคะ เออเห็นไหมหนึ่งเลนเราเข้าไปได้สบายๆก่อนเพราะมาโดนขวางอยู่แล้วก็มองตรงนะคะ เออแล้วก็ขับเกาะเลนนี้ไปก่อนถึงแม้ต้องการซ้ายอีกเลนหนึ่งอ่ะแล้วค่อยดูซ้ายอีกทีว่าเราไปได้ไหมตอนที่เราตั้งตรงเลนแล้ว
ไม่ได้
อ่ะเราตามคันนี้ไปได้ไหมเราดูข้างหน้าด้วยค่ะดูข้างหน้าด้วย เออแล้วก็อย่าเบรกจนนิ่งนะอันนี้เราไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ดูข้างหน้าไปได้ก็เติมคันเร่งไปก่อนถ้าเลนเราไปได้ค่ะเดี๋ยวเราไปสุดถนนนู่นน่ะเราถึงจะเข้าซ้ายกัน เออ
อ๋อโอเค
อ่าแล้วระวังรถออกจากซอยนั้นด้วยนะ ตอนนี้ไปได้ไหมคะ
ได้แล้ว
เออ เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเดอะเซอร์เคิลเห็นป้ายไหมไปซ้ายอีกเลนนึงค่ะเพราะเลนนี้เห็นไหมลูกศรตรง ระวังมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าข้างหน้าด้วยนะฮะ แล้วต้องข้ามอีกเลนนึงค่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมยังไม่พอค่ะเราจะเลี้ยวเลนซ้ายก็ข้ามอีกเลนนึงค่ะเราจะไม่โค้งเลนขวากันอันตรายแล้วยกคันเร่งไปค่ะระวังรถกับรถใต้สะพานนะไฟเลี้ยวก็เปิดซ้ำซ้อนนี่หมายความว่าไงคะแล้วคุณปิดนี่คุณเลี้ยวเสร็จแล้วเหรอคะ ไฟเลี้ยวคุณอะ
อ้าวต้อง
เอ้า
เปิดไว้เหรอคะ
ก็ยังเลี้ยวไม่เสร็จเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่า
เลนเราไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็มองไกลไปข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวจะต้องชิดขวาเข้าทางหลักนะคะต้องข้ามไปอีกเลนหนึ่งเลนนี้มันจะพาไปกลับรถใต้สะพานนะคะ
ยากเหมือนกันนะอันเนี้ยเอาไม่ต้องกลับรถเหรอเซอร์เคิล
ยากสิ ไม่ต้องกลับค่ะอุ้ยเออไม่ต้องไม่ต้องไปทางนี้แหละไปทางนี้นี้แหละไปทางนี้ทางนี้มันจะได้เจอรถติดไปขวาค่ะไปขวาไม่ต้องกลับปาดเข้าไปเลยค่ะรถชมพูตรงก็เร่งตรงก็เร่งค่ะ
ไม่เอา
<laughs> โอเคไปกลับก็ได้ไหม
กลัว
เห็นไหมเราจะ
ไม่ทันอ่ะโหเมื่อกี้
เราจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้ยังไงเห็นไหม
เมื่อกี้งงว่าแบบ
แต่จริงๆอะค่ะ
ต้องกลับไหม
ไม่ต้องกลับอะเพราะเดอะเซอร์เคิลอยู่ตรงนู้นอะ
อืม
อ่าแต่มันกลับอีกสะพานหนึ่งเหมือนที่เราหลงอันแรก
ฝึกฝึกค่ะฝึกฝึกกลับรถ
ไม่เหมือนตึกไม่เหมือนเอ่อที่อยู่ตึก เอ นะครูพาหนูมาผิดอันนี้ฝึกค่ะฝึกฝึกฝึกตลอด เดี๋ยวถ้าเราตรงไปอะค่ะพอเรากลับรถเสร็จมีกลับรถใต้สะพานรอเราอีกช็อตนึงไหมถ้าเราจะกลับขึ้นเส้นเดิมเมื่อกี้
อืม
เพราะฉะนั้นให้ดูป้ายเองค่ะหาที่กลับรถให้ได้ เห็นไหมตรงนี้แหว่งแหว่งซากคนเคยเดินผ่านได้อย่างเงี้ยเพราะเราว่าเขาเดินผ่านผ้าม่านมา มีป้ายกลับรถบอกเราบ้างไหมคะ ให้คิดง่ายๆก่อนตรงไหนมีสะพานข้ามแยกข้างล่างมีทางกลับรถเสมอ
โอเค
อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับรถตรงนู้นนะคะมาปุ๊บต้องขึ้นสะพานให้ได้นะอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลนเลยค่ะเกาะเลนนี้ไปแต่ระวังรถทางขวาเข้ามาจอยกับเราเท่านั้นเอง จอยแบบไม่มีมารยาทนะคะจอยแบบทำศึกอ่ะ อ่าเราคิดทางไหนมากไปไหมคะมองยาวๆค่ะ เนี่ยถ้าคันนี้เร่งอยู่อย่าไปเร่งแข่งกับเขาอ่ะเผื่อเขาหลบมอไซค์มากระแทกเราอย่างเงี้ยเนี่ยห้ามขับตีคู่กับรถคันอื่นเด็ดขาด ต้องเว้นช่องให้เขากระแทกได้อย่างเงี้ย เห็นป้ายกลับรถไหม
ค่ะ
เออ เราคิดว่าสะพานนี้กลับรถได้กี่เลนคะ
อืม
เราต้องเปลี่ยนเลนไหมถ้าจะกลับรถ
ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็นป้ายไหม ได้ระวังเลี้ยวเข้าออกตลอดเวลาตามป้ายที่เขาแนะนำไหม
รถระวัง
ตายแล้ว แล้วเขาบอกให้ลดหรือให้เพิ่มคันเร่งคะป้าย
รถค่ะ
แล้วเท้าคุณอยู่ที่ไหนคะ แล้วเนี่ยป้ายเขาบอกลดความเร็วอีกเขาพยายามค่อยๆแนบขวาของตัวเองไว้ค่ะเกาะเลนตัวเองไว้แล้วมองไกลไปข้างหน้าเห็นไหมเข้าเลนพักให้ได้ก่อนค่ะแล้วค่อยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไอเนี้ยเขาจะไม่มาจอยกับเราเราค่อยข้ามออกไปหาเขาเองค่ะ เออ แล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะอ่าวันนี้อาจจะต้องซ่อมเรื่องการเปลี่ยนเลนกันนิดหนึ่งนะคะก็ต้องฝึกทางที่เป็นทางตรงจะได้
ค่ะ
skill เติมคันเร่งนิดนึงแล้วก็เบี่ยงได้ง่ายขึ้น อันนี้ต้องชิดขวา
เอาอีกแล้ว
<laughs> ชิดขวาพอคุณเลี้ยวซ้ายมาเส้นนี้ออกจากคอนโดมาค่ะต้องขึ้นหนึ่งสะพานก่อน
อืม
เออ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ หายไปไกลนะก็แค่กลับรถนิดหน่อยนะคะ แล้วมองยาวเลยค่ะตัดสินใจไปปุ๊บ เออแล้วก็ขับเกาะเลนนี้ไปก่อนนะคะ อืมนี่แหละค่ะคุณผู้เรียน เดอะเซอร์เคิลนี้เขากระจอกอย่างเลยน่าจะมีป้ายทุกๆหนึ่งเมตรเนาะ ว่าต้องเลี้ยวไปไหนบ้างนะคะป้ายนี้เขาเตือนว่าอะไร
รถ รถลื่นนะคะ
นี่ก็ชิดเหลือเกินนะอีเวนต์เนี่ย ใช่เขาบอกระวังช่วงฝนตกถนนแถวเนี้ยมันจะลื่นนะคะ ซ้ายมือรถแวบๆเขาจอดทำไมคะ ไกลๆหนุนเห็นไหมเราชิดทางไหนมากไปไหมคะยกคันเร่งค่ะ
ไหนอ่ะ
ยกคันเร่งยกคันเร่ง มอไซค์ไกลๆนู่นน่ะคุณตำรวจหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วเท้าเขายันออกมาเลยเส้นขาวหรือเปล่าถ้าคุณจะหลบเขาคุณจะกระแทกใครหรือเปล่าบางทีตำรวจก็มาทดสอบเราเหมือนกันแล้วเลนขวาก็จะบีบมาหาเราไหมเพราะเขาทำงานกันอยู่อย่างนั้น เออเห็นไหมสายตาเรามองได้ไม่ไกลอะค่ะเนี่ยคือข้อเสีย อย่าไปเอารองเท้าเข้ามานะ เขากำลังตัดแต้มเราอยู่นั่นแหละที่เขาหยุดตรงนั้นนะคะ เลนเราไปต่อได้ไหมคะถนนบ้านเราเป็นไงชะลอไว้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่ได้
เออ ตามหลังคันสีดำไปได้ไหมให้เห็นป้ายทะเบียนเขาก่อนนะอ่าแล้วมองป้ายทะเบียนก็เลยค่ะ เออแล้วเดี๋ยวเราจะออกซ้ายข้างหน้าต่อนี่มันไปทำศึกมันไปห้างวะเนี่ย
ยากจังเลยอ่ะไม่มาละห้างเนี้ย
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยเดี๋ยวออกซ้ายต่อเราจะไปกลับรถกันนะคะ
ไม่มาแล้วอ่ะยาก
เออ ยังไงเซ็นทรัลปิ่นกลับรถแค่ใต้สะพานแล้วถึงเลยไม่จอย
แค่เซ็นทรัลปิ่นพอ
อยากได้เดอะเซอร์เคิลยังไง เดอะฟาสมากกว่าตอนเนี้ย
ข้างหน้าเขาเบรกนะเขาเบรกเขาเบรก
แต่เบรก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 
ไม่เขาไม่มีไฟอะค่ะ
เขาเบรกนานแล้วแต่เรามองตรงนี้ค่ะเขาแดงนานแล้วเดี๋ยวจะเอาภาพในกล้องให้ดู <laughs> ปิดไฟเลี้ยว แล้วเติมคันเร่งไว้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะหลีกรองให้แหล่แม็ดเลยตอนเดียวอะ ว่าเธอเกือบจูบตูบเอ็กวันเลยเดียวนะ ไหนหน้าตาเกลียดแค้น อีเดอะเซอร์เคิลจะไม่มาเว้ย
ไม่มา
เหมือนดาวใจไง
ยากจัง
ดาวใจขึ้นทางด่วนหนูจะไม่มาอีกแล้ว ยกคันเร่งเลยค่ะเขาหลบมอไซค์มาหาเราแน่แบบเนี้ย นี่ค่ะไทยแลนด์
อืม นี่ธรรมดา
เรานั่นแหละ ขับตามเลนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเข้าทางหลักเด็ดขาดหลังจากที่เราขึ้นมาหนึ่งสะพานแล้ว เออ คราวนี้เปลี่ยนไปขับเลนซ้ายค่ะเพราะเลนซ้ายไม่มีใครขวางเลยเราจะได้ไม่ต้องใช้ความเร็วนะคะ เห็นไหมตำรวจอยู่ทุกจุดเลยก็เป็นไปได้ว่าอีกสักพัก อาจจะมีการตั้งด่านนะคะแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวนะคุณได้นานแล้วนะคะ เห็น The Circle บ้างไหมคะ อ๋อมันทันจำโรงเรียนสอนขับรถเมื่อกี้ได้ไหม ที่คือดิฉันบอกว่าเขาเข้าแล้วเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวค่ะเดี๋ยวข้างหน้าเราจะกลับรถกันนะคะเลนนี้เขาให้เลี้ยวซ้ายหรือกลับรถคะ
อ่าเลี้ยวซ้ายอ่ะ
สุดทางเออเปิดไฟเลี้ยวขวาเปลี่ยนเลนขวาค่ะ เนี่ยตัดสินใจไปปุ๊บเบี่ยงแล้วมองข้างหน้าเลยค่ะจะได้รู้ว่าเขาเบรกหรือไม่เบรกเพราะเรามองกระจกข้างนานไปแล้วยกคันเร่งเลยค่ะเมื่อเราได้เลนแล้ว
โอเค
เออเนี่ยขอแค่ช่วงชิงให้ได้เลนนะคะเร่งแค่ช่วงนั้นพอ คิดว่าสะพานเนี่ยใช่คิดว่ากลับรถใต้สะพานเนี่ยกลับได้กี่เลนคะ
กลับรถใช่ไหมคะ เออสอง
อ่าเพราะฉะนั้นก็อยู่ในเลนตัวเองก็ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีเส้นแบ่งเลนตรงกลางไหม
ไม่มี
เออกลับได้เลนเดียวค่ะ แล้วมองตามป้ายทะเบียนคันหน้าค่ะไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งกลับมาที่เบรกเขายังเบรกอยู่เลยนะ <laughs> จะฟาด ไม่ต้องไปดูแล้วอวตารอวตารเนี่ย ชิดขวาไว้ค่ะเรามีเลนบังคับของเราอยู่แล้วที่เป็นเลนตันเนี่ย อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วค่อยดูกระจกซ้ายค่ะแล้วก็เร่งไปเบาๆซ้ายให้ตานี่ไปก่อนไหมคนไทยไม่รอคิวอ่อนแอก็แพ้ไป แล้วดูข้างหน้าด้วยนะคะ เออตามคันนี้ไปได้ไหม
ได้
อ่าเติมคันเร่งเลยค่ะแล้วมองข้างหน้าเลยค่ะ อย่าปล่อยพวงมาลัยจิก็ประคองมันไว้จิ พาฉันไปเลยประคองพวงมาลัยหลวมๆอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะนักเรียน
ทำไมเรากลับรถบ่อยจังล่ะ
ก็เราซิ่งไงคะเมื่อกี้กับแหกโค้งไงคะอืมระวังนะเดี๋ยวทางขวาเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะคะดังนั้นต้องแซงให้เยื้องหน้าคันอื่นไปก่อน เห็นไหมถนนบ้านเรามันมีเส้นประให้แป๊บเดียวอ่ะมันไม่ make sense นะคะ เห็นไหมเขาเบรกตั้งแต่เนิ่นหาสาเหตุเบรกทำไมรถติดยาวไหมมีอุบัติเหตุขวางหน้าหรือเปล่าแม้แล้วรถเขาตะแคงขนาดนั้นเมื่อกี้เราก็ต้องยกคันเร่งค่ะแล้วจับพวงมาลัยให้แน่นแล้วมองไกลไปข้างหน้าห้ามเบรกห้ามเบรก เนี่ยถ้าคุณมาเร็วคุณก็คว่ำเลย
อืม
เออแล้วก็เปลี่ยนไปซ้ายหนึ่งเลนรอไว้ค่ะ เลยปั๊มปตทจะเป็น The Circle เราดูข้างหน้าด้วยนะว่าเขาเบรกหรือเปล่า แล้วก็ยกคันเร่งมาได้เลนค่ะถ้าข้างหน้ารถติดๆนะ เออให้จำไว้ว่า The Circle เลยปั๊มปตทเสมอ
ทำมาได้
จำมาได้ จำแต่เรื่องดีๆอ่ะม้าวันนึงถ้าเขาเปลี่ยนเป็นสิงโตแล้วให้อยู่หมู่บ้านเนี้ยคุณจำป้ายจราจรสินักเรียน แต่ละคนหนูจำป้ายของเออต้นมะขามต้นนี้ได้อย่างเงี้ยคันนี้เขาล้ำเลนเราอยู่ไหมคะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นแค่หลบแล้วระวังข้างหน้าทางเข้าออกปั๊มด้วยต้องชะลอเข้าไปค่ะ
อย่างนี้ต้องเปิดไฟเลี้ยวไหม
ต้องเปิดค่ะเนี่ยขอเข้าไปนิดนึงเนี่ยเบี่ยงแล้วมองไกลค่ะมองแท็กซี่อย่าไปมองคันนี้ แล้วปิดไฟเลี้ยวแล้วรอคันดำออกมาก่อนเพราะว่าเขาได้สิทธิ์มาแล้วนะคะแล้วมีคนติดตามคันดำมาไหม
ไม่มี
อ่ะก็สบายใจขึ้น ระวังคันดำออกมาปุ๊บเข้าหมู่บ้านชวนชื่นของตัวเองด้วยนะอย่าคิดว่าเขาจะตรงไปอย่าคิดแทนเขานะคะ บ้านอยู่ใกล้ห้างไง เห็นไหมเนี่ยน้องหลบมันหลบรถบัสเลย เออหลบเยอะไปนะคะมองตรงไปข้างหน้าคุณชิดทางไหนมากไปไหมคะ
อุ้ย ก็เดี๋ยวรถ
<laughs> คุณชิดมากไป คุณชิดซ้ายมากไป คุณรู้ว่าคุณสู้ไม่ได้แต่คุณไม่ยกคันเร่งเลยค่ะนักเรียน เนี่ยเราจี้เขามากเกินไปต้องยกคันเร่งแล้วค่ะ เนี่ยนักเรียนจะชอบคิดว่าไม่จี้ แต่ลองคิดดิคันนั้นเครื่องยนต์ดับแล้วหยุดนิ่งเลยอ่ะคุณเบรกทันไหม โดยที่คันหลังไม่ชนท้ายคุณด้วยนะ เนี่ยห้างแรกที่เราถามเนี่ยอะไรวะอืมน่าจะเป็นฟู้ดพาร์คหรืออะไรสักอย่างของเราต้องเลยตรงนี้ไปก่อน แต่เบรกนะคะเดี๋ยวมันจะเหมือนอีกคันนึงที่คุณนัทบอกถ้าเขาเป็นเกียร์ธรรมดาน่ะเขาไหลลงมาคุณโดนไปแล้ว เนี่ยรอบนี้ดีหน่อยแต่รอบที่แล้วจี้กว่านี้นะคะ ปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ แล้วอย่าไปชิดขวามองไกลเนี่ยผ่านเข้าไปช้าๆได้ รอบนี้จะสแกนเนี่ยคันนี้เห็นไหม บี เอ็ม ล้ำดูขวาหนึ่งเลนเราล้ำไปนิดนึงได้ไหม น่ะแล้วดูตรงคันสีแดงนั่นคือที่เราจะเลี้ยวนะคะ แล้วเปิดเลี้ยวซ้ายกลับมาทันไหมเปิดขวาแล้วเข้าซ้ายทำไมก็ทำอย่างนั้นคะครู ตาลอยไปแล้วแต่เบรกนะของเราอยู่ตรงแมคโดนัลล์เนี่ยค่ะ มาเหมือนจะไม่เบรกเลยแล้วถ้าคุณข้ามถนนวิ่งมาคุณดูทันไหม นี่แหละอยู่ได้แค่ไทยนี่แหละค่ะเพราะคุณเหมาะสมแล้วนะคะ คราวนี้นะคะคุณสแกนดีๆนะคะหลังไม่ต้องเลยค่ะทุกคนต้องอยู่ในช่องจราจรนะเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วระวังเขากินขวามาอีกนะกลัวซ้ายเบียดต้องเปิดขวาเยอะๆอ่าแล้วตรงนี้เรานิ่งไปแล้วต้องค่อยๆเทคตัวแล้วค่ะเมื่อเขาเริ่มเลี้ยว เพราะข้างหลังมันก็ไม่เข้าใจเราเบรกทำไมวะ
อ๋อคือเขาจะเลี้ยวซ้ายเขาก็เลยกินขวาอะไรอย่างเงี้ยป่ะบางคัน
เกือบทุกคัน
อ๋อ
อย่าไปมองเขาเยอะค่ะขอแค่เขาไม่ล้ำเส้นเราเท่านั้นเอง เห็นไหมอยู่ดีเลนขวาก็กลายเป็นเขตปลอดภัยแป๊บหนึ่งเขาก็เลยตกใจรีบกลับเข้ามา อืมเนี่ยถนนบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยค่ะ และต้องยอมรับว่าบ้านเราส่วนมากฝึกขับกันมาเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ผ่านโรงเรียน
ใช่ เห็นเพื่อนทุกคนก็ก็ฝึกขับ
ระวังนะคะ แล้วเออมันขับก็เหมือนเราโตมาร้อยพ่อพันแม่การขับก็ร้อยพันวิธีเหมือนกัน
อืม
คิดแค่ว่าพาตัวเองไปให้ได้ แล้วก็หาถนนบรมราชชนนีให้เจอนะคะอันนี้ดีมากเห็นเขาแดงๆนิดนึงเออยกเท้าจากคันเร่ง
ครูครูสอนมาค่ะ
ขอบคุณหลวงพ่อนะคะ
ต้องเลี้ยวไหม
เห็นไหมคันนี้รอไม่ได้ เอออยากจะออกขวาทั้งๆที่แท็กซี่รับคนแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวคุณก็โฟลว์แล้วเหมือนเรา ฝึกดูป้ายด้วยตัวเองนะคะเหมือนพี่ระยองอ่ะไอพี่ที่มาจากสวิตอ่ะวันที่สองอ่ะแกต้องดู Google Map เป็นแล้วหลงคุณก็ปล่อยให้หลงบางทีกลับมาถึงกันทุ่มกว่าด้วยซ้ำ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะขับคนเดียวไม่ได้
นครปฐม
อ่า เราไปตามนครปฐมค่ะ แล้วดูป้ายไกลๆที่สามนครปฐมเห็นไหมลูกศรชี้ตรงไปนะคะ อย่าไปมองเขาเยอะค่ะมองเลนตัวเองค่ะยิ่งมองเขาเราจะยิ่งเข้าไปหาเขา ขับทางหลักจะง่ายกว่าถึงแม้รถติดเพราะไม่ต้องมาช่วงชิงกับมอเตอร์ไซค์แท็กซี่จอดรับคนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรียนให้ได้ทักษะต้องขับคู่ขนาน เออนี่เลย โอ้คู่ขนานลอยฟ้าก็ติดมาก วันนี้เข้าไปไหนกันคะคุณนักเรียน
ใคร
ทุกคนน่ะทำไมรถมันหนาแน่นขนาดนี้แถวเราอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมหนูไม่รู้เลยทั้งนั้นอย่าไปคิดถึงคันนี้ค่ะมองข้างหน้าค่ะ ต้องยกคันเร่งนะคะเพราะเขาเบรกกันหมดแล้วตอนนี้ เนี่ยคันนี้คล่อมๆอยู่กำลังเลือกอยู่ว่าแถวไหนสั้นสุดเดี๋ยวฉันอาจจะโฉบกลับไปแถวเดิมก็ได้ เห็นไหมกระแทกกระแทกไปเนี่ยไม่มีไฟเลี้ยว แต่ฉันนิ่งไม่ได้อะถ้านิ่งปุ๊บมันจะรู้สึกแปลกๆรู้สึกเป็นตัวถ่วง โอเคเส้นนี้มันเหมาะกับเราที่เป็นสายซิ่งค่ะ นี่เราจี้ท้ายเขามากมากๆเกินไป
อันนี้คือมากใช่ไหมคะ
ถูก
โอเคโอเค
สมมุติค่ะเราดวงผุดสิบล้อเบรกแตกมาในข่าว คุณไม่ได้ซ่อมแค่การชนท้ายเพราะข้างหน้าคุณไม่มีระยะเลยเขาก็ตุ้มตุ้มคุณซ่อมทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โอเค
เออ
ใจเย็นๆใจเย็น
คุณพูดอย่างนี้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้ว พูดจนเสียงแหบแล้วคุณอาจจะเย็นๆ คือจะมีประเภทที่ใจร้อนแต่ปรับตัวไม่ได้แต่พยายามปรับนะคะก็คือประเภทนี้กับประเภทหนึ่งที่คุณณัฐสอนแล้วแบบเขาใจร้อนจริงๆแล้วไม่รู้ตัวเองจริงๆอ่ะถ้าเป็นเด็กๆก็จะต้องฟ้องคุณพ่อคุณแม่ว่าน้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคุณพ่อต้องปรับไม่งั้นน้องเกิดอุบัติเหตุแน่นอน
ๆอืม
นั่นแหละค่ะคุณพ่อก็ไลน์มาบอกเหมือนที่ครูบอกเลยครับ
เขามี
นี่ที่มาก เนี่ย เออ ให้เราคิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าคันหน้า
ต้องประมาณไหนประมาณนี้อะค่ะ
เนี่ยพอที่ปัดน้ำฝนเราใช่ไหมเริ่มจะบังล้อหลังเขามิดนะคะเราหยุดนิ่งได้เลย
หน้าเราสั้นเนี่ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่ามัน
มันมองอย่างนี้ได้ทุกคันละค่ะนักเรียน
ชิดไหม อ๋อเหรอ ประมาณนี้วะ
ให้คิดว่า เออนี่แหละถ้า
ประมาณประมาณนี้อะ
อ่าถ้าเคลื่อนช้าๆตามกันควรจะเห็นพื้นถนนนะคะเห็นแกประหว่างเขากับเราอยู่เรื่อยๆ
อ๋อโอเคโอเค
เออ เนี่ยพอรู้สึกว่า
คืออันนี้คิดว่าแบบหน้าสั้นเนี่ยก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันชิดหรือเปล่า
ครั้งที่แล้วคุณก็จี้อย่างนี้แหละค่ะแล้วฉันก็บอกอย่างนี้แล้วคุณก็ยังจี้เหมือนเดิม ส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของคุณก็ยังจี้เหมือนเดิมนะคะชาติที่แล้วเป็นโจรแล้วเหรอคะ
เพราะว่า
คุณจี้เก่งเหลือเกิน
รถบางคันหน้ามันยาวไง
แล้วในคันหน้าขับชิดทางไหนมากไปไหม
ซ้ายไอ้ยขวา
เออเราก็ขับชิดเหมือนเขานะคะแล้วเราเริ่มจี้เขาไหมคะตอนนี้ จังหวะที่คุณเหลือบมองกระจกรถไหลไปเรื่อยๆแล้ว เออแล้วถ้าเมื่อกี้คันนี้ไม่ไหลเขาหยุดนิ่งพอดีแล้วเราก็ยังไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจริงๆแบบนี้เราไม่ต้อง observe ข้างๆอะค่ะต้องจัดการข้างหน้าก่อน อืมอย่าไปกลัวเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จะมาโฉบเอารถเราไปอย่างเงี้ยค่ะขอแค่คุณอยู่กึ่งกลางเลนได้อะเดี๋ยวเขาก็ไต่บนเส้นขาวของเขาไปเอง
อืมอันนี้กำลังมองว่าเราอยู่กลางเลนบอก
มองจากกระจกข้างหรือมองจากข้างหน้าคะ
มองเส้น
ครั้งที่แล้วก็บอก
เฮ้ยเขาเบียดมา
ถูกต้องค่ะ แล้วตั้งข้อสังเกตทำไมทุกคนเบียดเพราะป้ายซ้ายบอกคุณไปบางบัวทองค่ะแต่พวกนี้ไม่รอคิว แล้วถ้าเราให้ทุกคันแทรกบ่อยๆอีกคันหลังเริ่มหงุดหงิดแล้วแหละอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเราไม่ยอมก็ชนกัน
ค่ะ
เห็นไหมเส้นทึบเอาไม่อยู่เห็นไหมแถวนี้ความเร็วจำกัดเท่าไหร่ห้าสิบแต่รอบที่แล้วที่รถไม่ติดคุณนักเรียนขับมาหกสิบ
อืม
ไม่เห็นมีป้ายเลยค่ะคุณดูไม่ทันนะคะเห็นไหมเส้นทึบก็เอาไม่อยู่หรอกไฟเลี้ยวก็ไม่ต้องเปิด ทำไมเขาถึงเอาการตัดแต้มเข้ามาเพราะว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำไงคะถ้าไม่ตัดแต้ม ฉันมีเงินจ่ายอ่ะปรับมาดีเท่าไหร่ก็ได้เออแต่แต้มทุกคนมีเท่ากัน
จะปรับไหวไหมคะเนี่ยเห็นแบบทุกคน
น่าจะโดนอ่ะเพราะคนที่ทำอ่ะไม่ใช่ตำรวจ นี่คือขนส่ง
อ่า
พวกรถขับต่างๆนานาจะไม่ค่อย ห้ามเซนะคะรถฉุกเฉินก็มาซ้ายไหมเบนซ์รถฉุกเฉินเป็นไง น่ะเขายอมปะล่ะ
ชันสูตรพลิกศพด้วย
ใช่ไปเลย เออต้องประมาณนี้ค่ะแล้วนิ่งเลยห้ามไหลแหละ อืมเนี่ยเราไม่ต้องชะเง้อค่ะวิ่งเหลืออีกเยอะแน่แหละใครมันจะนั่งขับอย่างนี้ล่ะคุณต้องนั่งติดเบาะ
ไม่เราก็รู้แบบเว้นระยะ
เริ่มไม่เห็นถนนนะคะเออเริ่มไม่เห็นถนนน่ะเราก็หยุดได้เลยให้คิดว่าคันหน้าถ้าเขารถเสียกระทันหันนะคะคุณหมุนซ้ายสุดหรือขวาสุดออกจากท้ายเขาได้ไหม แต่บ้านเราเห็นไหมรถติดคันนึงก็ติดกันยาว
อืม อ่ะอันนี้ดีโอเคอันนี้
ฉันบอกคุณตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ